ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมลามไปที่ลำไส้เราคุณหมอ ให้คือแนะนำให้กินคีโมก่อนแปดเข็มแต่เรารับได้แค่สี่เข็ม ชื่อรัศดาพรสมพัฒน์แก้วนะคะอายุห้าสิบสามปีค่ะป่วยเป็นมะเร็งเต้านมลามไปที่ลำไส้เราคุณหมอ ให้คือแนะนำให้กินคีโมก่อนแปดเข็มแต่เรารับได้แค่สี่เข็ม ร่างกายอ่อนเพลียอ่อนแอมีน้าแนะนำให้กิน CCAN PLUS เพื่อมาให้รักษาตัวเองก็เลยตัดสินใจ รับประทานตัวเนี้ยหลังจากกินได้มาระยะหนึ่งร่างกายก็ดีขึ้นมีแรงที่จะยกของมากขึ้นจากที่นอนไม่หลับก็คือนอนหลับดีขึ้นผมที่ร่วงก็ผมขึ้นทานทานเผ็ดไม่ได้ก็คือทานสามารถทานได้ตอนนี้ก็คือกลับมาทำงานค้าขายอะไรได้ปกตินะคะต้องขอบคุณ CCAN PLUS ก็คืออยากจะเชิญชวนนะคะบุคคลที่ว่าไม่สบายป่วยเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยลองทางเลือกดู CCAN PLUS ดูนะคะว่าดีจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ